สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พาคุณผู้ชมมาที่ฟาร์มแพะตาแกะ ฟาร์มแพะไล่ทุ่ง ของป้าแกะนะครับป้าแกะกับตาแกะ ตอนนี้เลี้ยงแบบไล่ทุ่งนะครับ สายพันธุ์ มีชาแนนมีบอลูกผสมนะครับ นี่ครับชมใกล้ๆเลยนะครับวันนี้บรรยากาศ แพะไล่ทุ่งครับเลี้ยงแบบ ไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าอาหารข้นมาก มีหญ้ามีกระถิน มีแพะนะครับปริมาณที่ จำกัดนะครับพื้นที่จำกัด ก็สามารถเลี้ยงได้นะครับไม่จำเป็นต้องใช้พื้นที่เยอะ แล้วก็การเลี้ยงตรงนี้ก็ อาจจะมีแปลงหญ้าไว้สำหรับให้แพะกิน นี่ครับ แพะส่วนหนึ่งก็จะกินตามธรรมชาติครับใช้เวลาประมาณ2 ชั่วโมง ในการไล่ทุ่งแต่ละวัน อาจจะมีรอบเช้าก่อนเที่ยงแล้วก็มีชอบรุ่งช่วงบ่าย นะครับอีกช่วงหนึ่ง ลูกเข้าไปไหนอ่ะป้าลูกตัวนี้อ่ะชาแนนยังไม่มาเหรอ
บ่มาแล้วอยู่ถึงบ้านเนาะ
นี่ครับน้องกะทิ ฟาร์มแพะไล่ทุ่งป้าแกะ ให้พี่น้องได้ชมบรรยากาศกันนะครับ นี่ครับ ฟาร์มแพะ
ไปขึ้นไปกินกระถินเร็ว
กระถินมาหรือยัง
มาแล้ว
โอ้ กระถินมาแล้วเด็กๆ กฐินมาแล้ว น้องกะทินี่กี่เดือนแล้วป้า
4-5 เดือนแล้วค่ะ
เวลา6 เดือน7 เดือนแล้วอะ7 เดือนแล้ว เพราะว่าเอาไปโม่ไป5 เดือนไง โม่ออกนะ จะได้6-7 เดือน7 เดือนแล้วล่ะ บักไงแสดงว่า9 เดือน
นี่ครับ
ถ่ายไว้ก่อนนะ
แพะไล่ทุ่งเลี้ยงตาม ใกล้ๆแปลงหญ้าป่าอ้อย กฐินมาแล้ว ตะแกะไปเอากฐินมาแล้วรถหนึ่งแล้ว อันนี้เป็นอะไรอะป้าน้
ขึ้นไปข้างบน
ำแพะ นี่ครับแปลงที่น้ำให้น้องแพะครับ ตาแกกลับมาแล้ว
ครับผม
โอ้กฐินได้มาเยอะเลยนี่
เอามาเยอะ
รอบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
รอบที่สอง
รอบที่สองแล้ว
ไม่เอามามากหรอก
กฐินเนี่ยเอามาเพื่อที่จะมาเอาใบมันให้แพะหรือว่าจะเอามาเอาลำมาเผาถ่านด้วย
ไม่ใช่ครับไม่เผาถ่านหรอก
อ๋อ
เอามาให้แบ้หอไปแพะนั่นแหละ
ให้แพะนั่นเหรอเนาะ
ครับ
อ๋อ ตัวเนี้ย
พูนสองตัวของมอกอยู่ข้างถึงวะ
อะไรนะต้องตา
ต้องตา
ต้องตานี่แม่อยู่ไหนนะแม่เนี่ย
พูนอยู่ข้างลุมอยู่ลุม
โอ้ แม่เขากำลังหวงเนาะต้องตาเนี่ย
จ้ะเขากินแล้ว เอายังตกแล้วล่ะปู คือตกหานแล้วเงี้ยนะ
เออลงแล้ว อันนี้ตัวเมียกี่ตัวตัวเมียทั้งหมดเลยไหมป้า
จ้ะตัวเมียทั้งหมด
ตัวเมียทั้งหมดเลย อ๋อ
โอ้ เบิ้งเบิ้งเบิ้ง
โอ้ยทำเป็นบันไดขึ้นแค่นั้นเขาก็ขึ้นได้แล้วนะป้าเนาะ
ขึ้นได้แล้วตัวน้อยขึ้นมาได้ไงตัวน้อยนะ
เหรอ อืม
เนี่ยตามมาแต่อีแดง
เออจักน้อยก็เป็นปุ้งมาเลย
อืม
จักน้อยที่มาเองหรอกมาเบิ่งไหม
กินนานนะ
เนี่ยไว้แวบนึงได้กินอยู่ ตกแล้วมันสิบ่กินตก
ถ้าตกถึงพื้นเขาไม่กินอ่ะป้า
บ่กิน เอาไว้ทำนี้ไม่กินหรอกค่ะ
อืม
กิบน้อยน้ำกิบเติมอยู่บ่อน้ำนั่นละ
อันนี้อะไรเนี่ยป้านี่
ฮะ
พันธุ์อะไรนี่
อัน
แอ
อีหยังก็ละ
งโก
แองโกแองโก
อืม
แดงแองโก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 คนบอก
สวยๆนะป้าเนาะ
แฟนดิเกนป้าอ้อยจะไหน ต้องการว่าย่านมากเนี่ยส่วนมากนะ
ไม่กลัวหมาเหรอป้า
ย่านมันทะลุอยู่
เออตรงนั้นมันไม่มีนะป้าเนาะ
เดี๋ยวลูกหมาลูกว่าอัน
ส่วน
สิเห็ดตรงหันเห็ดมึงเลี้ยงเป็ดกับไก่ ลูกสิหาไปเอาไม้แล้วก็ที่มาแอมแล้วก็หมุงไม้ยับไม้
อืม
ถังนั่นนะ
อ๋อ ข้างนอกก็เหรอ
ให้เลี้ยงเป็ด ให้เลี้ยงเป็ดเยอะๆ
เออ
เป็ดที่หันที่อัน ปลาอันท่านพออยู่ในมือนี่ก็ฝากออกซ่อง12ตัวเป็ดเทพ
อืม
หันข้าวหันนั่นนะ ออกอยู่พื้นเบิดบัง
อืม นี่ครับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ มาเด้อมาเด้อมาเด้อเร็ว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 มากินยาเร็ว
แพะไล่ทุ่งหลังจากที่ กิน อาหารเสร็จก็ขึ้นมา
เร็ว มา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 
กินข้าวนะครับกิน
มา
หญ้าข้างบนแล้ว
เร็ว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  เร็ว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 มา
กฐินนี่เขาชอบจังนะป้าเนาะ
จ้า มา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 เร็วเร็ว
ชอบจัง
โดดใส่แล้วเนี่ยมันบางมานะสิเป็นผู้มันน่ะเอาเพิ่งไหม
ก็กินดีจังนะป้านะกฐินเนาะ
กินดี ตอนแรงๆเนี่ยไปเอามานะคันเอามาไล่กะสิเฮว
ใช่ไหม
เอามาสดๆให้กินน้ำดีนะคัน
ทีนี้เขา
เอามาก็สิเฮวลมใบเฮวก็สิบ่กิน
อ๋อไอ้ที่เอามาวันนี้ก็คือให้กินตอนเช้าด้วยไหม
บ่อนี่นั้นให้กินเบิดแล้วสุดหนึ่งแล้ว
หรือเอาหรือว่ามันจะหมดเลยตอนเย็นนี่ขึ้นมาก็หมดเลยสิ
หมดเบิด
อ๋อ
มานี่ก็กินเบิดนี่นะครับบ่ทันโดนหรอกกินจนค่ำ จนค่ำจน
แล้วที่เขาลงไปน่ะมันก็ไม่เยอะแล้วเหรอป้าไม่มันจะไม่ท้องอืดเหรอป้า
บ่ แกก็กินเสริมไปซื้อนะเสริม
อืม
กินยากินยังเสริมไปอ๋อกำลัง
อืม
กายกำลังข้าไปซื้อ
ผมดูแล้วตรงนั้น มันก็กินเยอะเหมือนกันนะท้องป่องแล้วตอนเนี้ย
มากินยาถั่วเขาเอิ้นยาถั่วสัตว์
เหรอ
ยาถั่วเขาเอิ้นถั่วสัตว์
กินดีนะป้าเนาะอันนั้นเนาะ
กินดีเส้นน้อยๆนะ ซื้อมาโลดแบบนี้โลดแล้วก็ตัวนี้พร้อม
กินดีจังอะ
ยังได้มันอย่างบ่ป้าปกติมันเห็นบ่กิน
เออ กิน
กินได้กินดีมันอย่างซะสิป้า
กินดีจังอะ กินดีจัง แต่ละตัวนี่
แองกรูแองกรู
กอไผ่นี่ไม่ได้ขึ้นนะเนาะหน่อกอไผ่นี่เนาะ
เอาลูกหมาเมื่อกี้นั่นก็ต้มให้
อ๋อ
ลูกหมากระจิ้มต้มให้ไง ถึงแกงถึงมุกถึงแกงถึงสารพัด
อ๋อ
จิ้มได้กะ
กินหน่อไม้นี่แหละใช่ไหม
ต้มฮ้อนๆ จ้ะแล้วก็ตามแจวให้ลูกไปแจวพริกดิบ แจวพริกดิบแล้วก็แจวพริก
อ๋อ
คั่ว
อ๋อพริกขั่วพริก
พริกแห้ง ตามให้ได้ไหมฉันก็เลยตามให้ทุ่งใหญ่เติบอยู่สิไปใส่กระปุก
อ๋อเอาไว้กิน
ว่ามันสิบ่บูดไงมันสิบ่เสียเหลว
อืมกินแจ่วที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่ากับกินที่แม่ทำให้หรอกเนาะ นี่ครับ แปลงส่วนที่จัดล็อกไว้แล้วก็อันนี้อีกส่วนหนึ่งอันนี้มันก็ตัวมันอ้วนดีจังอะป้า
อ้วน มันอันว่ามันมีท้องนะบ่ที่จังไดรอก่อน
อ้าวเหรอ
รอหนุ่มออกแล้วก็สิรู้ว่าสิคลอดเมื่อใดหรอก
อ๋อ
เวลาแกสิคลอดครึ่งนึงยืนอยู่ครึ่งนึงนี่นะบ่ติง
อ๋อ
นั่นก็ได้ทำคลอดเมื่อเช้ากิมน้อยเป็นคนทำคลอดย่าออกแล้วสันเบงเบง
ไอ้ที่ข้างบนนั่นเหรอ
จ้าข้างบนวะ เบง นางงามอืดกระเบง แล้วก็จิกจิกอันอหย่างละโลกน้ำจิกจิกเอาให้ยันหั่นใจบ่ได้ตูที่อยู่ในช่องนะช่องทองนะ
เออ ไอ้ อ๋อก็เลยต้องช่วย
ต้องช่วยแล้วก็จิก จิกออกกั บวยลายแบะลง กระเซ็ด แม่กระเซ็ดพ่อเซ็ดน้ำดังให้สะกอนคนนะ <laughs> นั่นใจบ่ทัน หลังเฮียอยู่โลกโดนก็บ่ดีดิบ่
ไม่ค่อยดี
เดี๋ยวปูมันบ่มีน้ำเนี่ยป้าเฮียเหลี่ยมมันไปกินก่อน
ดีบ่
อันนี้กรณีที่เรา
เดี๋ยวมันกินก่อนน้ำบ่มี
เจอเนาะ ถ้าเราไม่เจอเขาก็อันนั้นของเขาไป
บ่ต้องไปเหือ
มากอีหลีบ่ติงบ่
อื
บ่ต้องไปเหือ
ม
เสาเมียก่อน
มักอีหลีเนาะ อันนี้อะไรไม่เจอแม่ละแม่ไปละ
บ่ซ้อนอยู่คักแล้ว
บ่ต้องไปเหือบอกก็คือบอก
อื ม
กินอยู่หันสะก่อนปู
ไว้ไหน เสียงไว้ไหนเล่า เสียงไว้ไหน
อยู่น้ำมันนี่นะ
เอออย่าว่าค่อยบ่ได้กินนะก็อย่างดี
โอ้คิวเก่งกิมน้อยเหล่าอันมีเงินไปซื้อบ่อันที่เรียนบ่
อ้าวว่าแม่นเรียกกินเที่ยวบ่
โอ้เรียกกินเตี้ยวเนาะ
อืม
อย่าแกดูหลาย
นอนก็
เอาอันนี้เล่นเหงื่อออกแล้วเนี่ยป้ากระโดดโลดเต้นหลาย มีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มี
ทีเด้สองตัวน้อยๆออกไหม
ซ่องโตอยู่ห่างพวกครูหนึ่งข้าวกับ
อ
อันืลูกไม่ซ่าไงซ่องโตคนนะข้าวกับหลายกับการนี่น่ะเนี่ย
ม
แสดงว่านี่ก็ได้เปรียบ
แป๊กๆบ่ลูกนะ แป๊กๆบ่ลูกขี้โตค่ายไปนะแต่ละตูนะเนี่ยนะแป๊กออกมานะ
อืม อืม
จะเห็นมันแค่มันก็
บ่หันเห็นมักแซนยังมาเอาไปก่อน
แม่นเหรอ
บ่เห็นมักแซน เห็นหมาบ่หันเห็น หน้าหมานะ
อืม
นอนบ่
อืมแน่นอนจริงๆเนาะ ไอตัวนี้เป็นยังไงนะลูกตัวเนี้ยตัวออกกี่ชั่วโมงแล้ว
ขนาดบ่ได้เดียน
ตัวผู้ค่ะเพิ่งออกเมื่อเช้าวานนี้
เอาวันนี้อ่ะ
ประมาณ 8-9 โมง
อือหือ
กูกวดหรือหยัง
ตัวอย่างไหม
ฮะ บ่ได้กวดเหรอบ่
โอ้ย
เอาฟอยล์มา
อ๋อ
เอาฟอยล์มาให้ย่าไป เห็นบ่
เห็นอยู่ อุ้ย
โอ้นอนอยู่ไหน
นอนอยู่ใน
ซ่องตัวอยู่พูน
เอา ไปดูสมาชิกใหม่ก่อน สมาชิกใหม่มีกี่ตัว
เดือนนี้ได้4 ตัวแล้วนี่
สี่ตัว
4 ตัว
ตัวนี้เหรอที่ออกใหม่เมื่อคืน
ใช่แฝดไม่ออกเมื่อวานอันนี้ได้ 3-4 วันแล้วค่ะ
ออกเมื่อวาน อ๋อ ออกแฝดเลย
ได้4 วัน ใช่
ข้าวตัวแม่เบิดนั่น
โมแม่ลูกเธอ ลูกเธออยู่พุ่น
อันนี้สมาชิกใหม่ครับ
แหม
เนี่ยฮะ อันนี้น้องอะไรนะต้องตา
ต้องตา
โอ้แน่นอนจริงๆนะต้องตานี่เนาะ
ได้ประมาณ10
เอาอันนี้มีชื่อยังอ่ะป้า
คืออย่างนี้ไหม
<laughs> ยังออกมาหลายตัวหลายตั้งชื่อ
คือไม
ไม้
ไม่ถูก
คือไอ้ไม้
ไอ้ไม้
น้องไม
น้องไม้
อันนี้เป็นชาแนลเลยใช่ไหม
จ้ะ
อันนี้ชาแนนผสมบอลเลอร์สูง
บอลเลือดสูงแล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นตัวผู้ด้วย
ใช่ค่ะตัวผู้ค่ะ
เนี่ยน่ารักมากเลยครับเนี่ยเกิดประมาณกี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ย
เพิ่งออกเมื่อเช้าวานเนี่ย
เพิ่งออกเมื่อเช้าวานนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ย
ได้1 วันเต็มละ
น้องไม้
ไม้
ตั้งชื่อไม่ทันเลยใช่ไหมป้าช่วงเนี้ย
จ้ะ
สองตัวนั้นก็ยังไม่ได้ตั้งชื่อ
ออกมาเยอะเกินนะป้าเนาะ
จ้ะ
ตั้งชื่อไม่ทันเลยอันนี้เขาหวงลูกเขานิดนึง
ห่วง
เขาไม่อยากให้ลูกเขาใกล้หมา
ไปกวาดเนี่ยให้ก่อน
แม่คนหนุ่มแดงแดงเนี้ย
อันนี้เขาหวงหมาไอ้หวงอันนั้นใช่ไหมเขาไม่อยากให้ลูกเขาใกล้หมา
แต่คนเข้าใกล้ได้สัตว์ด้วยกันเข้าใกล้ไม่ได้
เขาหวง
แม่ตัวนี้ก็เหมือนกันตำกระเด็น
อ๋อเหรอ
ไปเล่นด้วยก็ตำ
อันนี้เป็น ตัวเมียชาแนลนะครับที่คลอดลูกแล้วก็มาเป็นตัวผู้ ตัวผู้นี่ผสมระหว่างแม่ชาแนลแล้วก็บอเลือดสูง
ใช่ค่ะชาแนนแท้กับบอลเลอร์สูง หยุดหยุดมาเล่นน้ำ
นี่ครับ ถือว่า สัดส่วนดีเนาะ สวยแล้วก็ให้นมลูกเยอะด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
นมเขาก็เยอะด้วย นมชาแนลนี่ปกตินมเขาจะเยอะใช่ไหม
นมใหญ่แบบนี้นะคะ
นมใหญ่แล้วก็ดูแล้วเนี่ยน้ำนมเขาเยอะด้วยเนาะ
ใช่เป็นชาแนนพันนมด้วยแหละ
ก็ นั่นแหละแล้วทีนี้ โอกาสที่เขาจะ ให้นมลูกแค่ตัวเดียวเนี่ยนะ มันก็คงจะ ได้เยอะเนาะเขาจะโตเร็วเนาะ
ค่ะ
เขาจะโตเร็วมาก
แม่บ่หันได้ยาแก้อักเสบเลยดินะ ต้องให้ยาแก้อักเสบ
นี่ครับ
ที่ได้น้ำหนุ่มไล่
ตาแก่เป็นไงบ้างครับ
ฮะ
สวัสดีครับตาแก่ครับ
แต่แก้
ครับผมสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างอะครับ
โอ้แล้ว
ก็หาไอ้ กฐินนะไม้แบ้เนี่ยเราแพะ
ไป หากฐินแน่นะ
ครับผม
ไม่ได้ไปอย่างอื่นนะ
ไปมาแล้วก็มาเคาะโป้งอยู่บ้านนี่แหละ
แน่นอน
แล้วทีนี้ตอนนี้กฐินมันไม่ค่อยเจอฝนแล้วมันเป็นยังไงบ้างมัน
มันมีเพี้ยหน่อยนะครับ
มีไหมช่วงนี้
ระยะเนี่ย
อ๋อมันมี
มีเริ่มมีแล้วค่ะ
แต่อาศัยลำมัน
อาศัยลำมันใหญ่หน่อย
ครับ
แล้วก็ใบก็ยังส่วนหนึ่งก็ยังเขียวอยู่
ใบก็ยังเหลืออยู่
อ๋อยังเหลืออยู่
ก็พอได้เล็มได้กินกันครับ
พอเล็มๆอยู่ มันได้มันน้อยลงหรือยังหรือว่ายังไง
ก็ ไม่น้อยหรอกมันป่าเนี่ยมันใหญ่อยู่มังแบ่งเนี่ย
อ๋อเมืองแบ่งนี่ใช่ไหม
นะครับยังแบ่ง
ได้ไป
หนองยาป้อง
ได้ไปไกลๆไหมได้ไปไกลจากแถว
ไม่ไกลแล้วครับ
ไม่ไกลเนาะ
แค่กิโลเดียว
มีสาวเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแถวนั้นไหม
ไม่มี <laughs> ไม่มีครับ
ไม่มีนะ
ก็ไม่สนละ
ไม่สนเลยใช่ไหม
มันเหนื่อยนะ ไม่ได้
มันไม่มีกระจิกกระใจตรงนั้นแล้วล่ะใช่ไหมตะกิตะแกะ
ครับผมครับผมมันเหนื่อย ไอตอนเย็นนี่มันก็
ถ้า
กลัวผิดแม่บ้านเขา
อ๋อถ้าตอนเช้านี่พอยังลุ้นอยู่
ครับก็ยังลุ้นอยู่ใจมันลุ้นอยู่นะ
<laughs> แล้วทีนี้กฐินเนี่ยได้มานี่ไปตกลงสรุปแล้วไปวันละกี่เที่ยวนี่
อ้าวมันแล้วแต่นะแล้วแต่ครับ
แล้วแต่
แล้วแต่ได้มากได้น้อย
ครับผม
แต่ว่ายังไงก็ต้องไปสองเที่ยวใช่ไหม
ต้องไปครับ
สองเที่ยวเป็นอย่างน้อย
เพราะว่ามันเยอะมาอีกแล้วเนี่ย
ได้เพิ่มมาอีกนะ
เยอะมาแล้วเพิ่มมาอีกโอ้โห แม่มึงตัวไหนแม่
นั่นน่ะอันนี้นมมันเยอะเลยไอ้
โอ้โห
ภาษาเนี่ยแน่นอนนี้
เนี่ยครับ นมเยอะมากเลยเนี่ย
ครับผม
แล้วทีนี้ถ้านมเยอะๆอย่างเงี้ย ถ้านมเยอะๆอย่างเงี้ย แล้วมีลูกกินแค่ตัวเดียวเนี่ยมันจะไหวไหมเนี่ย มันจะไม่ได้
ไม่
ไม่เป็นไรค่ะ
ใช่ไหม
ปกติเลยเดี๋
อยากจะให้
ยวลูกหย่านมเดี๋ยวก็แหวลงเองค่ะ
ทีนี้เขาก็ ตอนนี้โชคดีอย่างหนึ่งก็คือลูกเขาจะได้กินนมดีด้วยเนาะ
ครับครับครับ
ตอนนี้เขาก็ยังกินนมแม่เขาอยู่
กินนะ
ลูกเตรียบนนี่เนาะ ดีนะ
แมน
ตกลงจะเข้ากล้องได้ยังนี่ ตกลงเข้ากล้องได้ยังยังไม่เข้ายังไม่ให้เข้านี่
อยากกระถิน
อันกูเตรียมสลิงมาซิแกเลย
เดี๋ยว
แก้อักเสบแม่เขาใช่ไหม
นี่ ครับผม
ใช่
ฉีดช่วงกี่วันนะครับ
2-3 วันหรือว่าวันเดียวเนี่ยครับก็ฉีดเลย
ออกลูกแล้วก็ฉีด
อ๋อวันเดียวฉีดเลยแต่ว่าตอนนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อวานที่ยังไม่ได้ฉีด
ครับ ยังเลยครับเนี่ย
อ๋อกำลังเนาะกำลังจะฉีด
วันหนึ่ง2 วันก็ฉีดมันเพียมดลูกมัน
เผื่อให้มดลูกเขาเข้าอู่เร็วเนาะ
ครับผมฉีดแก้อักเสบที่ว่าเขามันอยู่ในท้องมันนะก็เลยดิ้นมันจะอักเสบที่นะยาไปเด้อไอ้ขาว
เจ็บ อยากเล่นหนำ
ตัวนี้ชื่อไอ้ขาวเหรอ
ครับ
ตาแกะ
ไอ้แก้วไอ้ขาว แม่เรา
ชาแนน ชาแนนเป็นตัวผู้ด้วยเนาะ
แม่เราห้าวแล้ว โอ
ตัวผู้ด้วย
้
ก็คือตัวผู้นี่ไม่ค่อยได้ใช่ไหม
ลูกเอ้ย สวัสดีครับหน่อยทีไงสวัสดี
ได้แต่ตัวเมียเหรอ
ค่ะ
ครับหน่อยสวัสดีจ้าก็
ก็มีตัวผู้นี่แหละเดือนนี้ก็สี่ตัว
ตัวเธอ
ก็นี่แหละตัวผู้
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นตัวเมีย
เนาะ
สวัสดี
ก็จะสวย
เหรอตกลงอยากได้ตัวเมียหรือตัวผู้นี่
ตัวไหนก็ได้ <laughs> ได้หมด
ก็จะออกมาเป็นสมาธิกันร่วมกัน สนุกดีมันเยอะนะ แล้วก็
เป็นตัวแม่มันจะได้แพงไง ตัวเฮิกมัน
เนี่ยครับ
จะไข่ห
ตัวนี้มันถ้าแม่เขาขนาดนี้จริงๆแล้วเขามีแฝดนี่เขาก็ให้นมพอเนาะ
ค่ะ
แต่ตัวนี้เขาได้มาแค่ตัวเดียวก็ไม่เป็นไร ไม่มีคาท้องอยู่ไม่มีแล้วนะตาแก่นะ
ครับผมไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่มีแล้วเนาะ
แค่นั้นแหละ
ถ้ามีก็คงจะออกมาแล้วเนาะ
ไอ้หูลายแล้วมันใหญ่แล้วนะเนี่ย บอก
อืม
อยู่กับวันนี่มันอะไรเนี่ยมันยังไม่
สิบกว่าวันแล้วโตเนาะตาแก่เนาะ
โตหนักแล้ว
โตมากเลยเนี่ย
ยังบ่แห้งคักยัง
ยังไม่หล่นเลย
เขาปล่อยให้หล่นเองใช่ไหม
จะดื้อ ครับ สวยหล่นเอง
โอ้โหใบหู
บาซินนะครับถ้างัวเขาเรียกบาซินเนี่ย
ถ้าเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ แต่แพะเนี่ยก็แพะแบบไหนซินซินอะไร แพะซินเหรอ
บอ
ฮะ
บอ
บอซิน
อันนี้สายพันธุ์นี่ตาแก่ตั้งเองใช่ไหมเนี่ย
แต่หลบนะครับนี่นะผม
ฮะ
ตั้งเองครับตั้งเอง
ตั้งเอง <laughs> บอสิ
ไอ้วัวบาซินอันนี้ไอ้แพะบาซิน
บอซินเลยเนี่ย ครับ มาซินเนี่ยก็ต้อง
เข้าใจตั้งเนาะ
อะไรนะบอบาซินเหรอ
ตาแก่เข้าใจตั้งเนาะชื่อแพะเนาะ
มันก็ต้องดู ว่างัวเขามันเป็นยังไง ไอ้กวางก็กวางซินแล้วเนี่ยไอ้เนี่ยกวางซิน กวางซิน จับได้นะครับเนี่ยนะ
จะเป็นส้มประจอมแล้วไหมนี่
แก้กุ้มได้
<laughs> แค่กุ้มได้
แก้กุ้มได้แต่กุ้ม เนี่ยอ้วนได้เนาะ
อ้วนแป๊บเดียวนึง
ไปกินเหยื่อแล้วบ่เนี่ย
นมแม่ดีบอ
มันกินอะไรบ้างเนี่ยกินนมนอก
กินแต่นมแม่ค่ะ นมแม่ดี
สวัสดีครับหน่อยจีจ้าลูก
นมแม่ดี
ใช่
แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้ถ้าเป็นแฝดนี่มันอาจจะตัวไม่ใหญ่เท่านี้ใช่ไหม
เอ๊ะค่ะค่ะ ใหญ่
ก็ใหญ่เหมือนกัน
มันก็ใหญ่ค่ะ
นะครับถ้า
ก็เหมือนโกโก้กับนั่นแหละ
โกโก้ก็ตัวใหญ่เนาะ
ใหญ่ นมแม่ก็ดี
ตาแก่ฝากนิดหนึ่งว่าคนไอ้ที่ยังไม่ได้เลี้ยงแพะจะฝากเขาว่ายังไง
ก็
แนะนำให้เขามาเลี้ยงแพะไหม
คนที่ใส่ไม่ได้เรื่องอ่ะก็ขอร้องหน่อยนะครับให้เรื่องมีเพื่อนกัน
ขอร้อง
มาเลี้ยงเป็นหมู่
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเยอะๆเนาะ
มาปรึกษากัน
ปรึกษาได้ไหม
ครับได้ครับ
มาตรงไหนเนี่ยตาแก่เข้ามาหาตาแก่นี่มาจากทางไหนถ้ามาจากเอราวัณมาจากตรง
เอามาสิ
search แผนที่ได้เลยค่ะ
ไหน เสื้อแผนที่
อยู่เมียงแบ่งนะหนองยาป้องเราเนี่ย
ฟาร์มแพะตาแกะ
พันแพะตาแก่ขึ้นมาเลยไหม
ขึ้นเลยค่ะ
ครับ มาเลย
search
ฟาร์มตาแก่
แล้วเบอร์โทรตาแก่ล่ะ
ก็
เบอร์โทรตาแก่นี่
เบอร์แม่
เบอร์แม่เอาอีก
ละ
มีแต่เบอร์พ่อนั่นแหละ
แล้วไปหาแม่อีกแล้ว
เบอร์ผมนะมันไม่ได้
ไม่มี
เบอร์หลานเบอร์หลาน
พกดอก
เขาไม่ให้พกหรือยังไง
ไม่ได้พกมีอยู่ครับแต่ว่าไม่ได้พก
บ่ใครใส่
ไม่เคยใช้
แล้วเบอร์ที่ติดต่อฟาร์มลูกเอาบอกเบอร์มาหน่อยสิ
ก็เบอร์พ่อแหละ
เบอร์เอาบอกเบอร์อีกครั้งหนึ่ง
เอา
081 048 3003
ตาแก่ยินดีต้อนรับไหมตาแก่
ครับผม
นะมาดูได้เนาะมาชมกันได้
ครับก็มาชมได้นะครับ
มาชม
ครับครับผมขอ
ขอบคุณมากครับ
มาดูเลย
โอเค แล้วก็
ให้ความแนะนำ
แนะนำด้วย
อะไรต่างๆมี
แนะนำว่ากฐินอยู่ตรงไหนเยอะ ใช่ไหม
<laughs> ถ้าอยู่ใกล้
บ่รู้เรื่อง
ชี้จุดให้ได้
กันกับกฐินเยอะ
<laughs> ชี้จุดให้ว่าอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับครับมันอ้อยนะมันไม่กินหรอก
ทำไมนะ
มันสูงอ้อย
เหรอ
ก็มันไปตามภาษามันก็จะต้อง
ตามภาษามันเนาะ
ยื้อไปธรรมดาสัตว์เนาะ กินไป
เข้าใจเนาะ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ฟาร์มตาแกะฟาร์มแพะ
ครับ
ฟาร์มแพะไล่ทุ่งป้าแกะนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
ครับผม
พบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ